สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันในรายการ Nation ทันโลก We are going to keep up with the world ทุกคืนวันจันทร์ถึงคืนวันศุกร์เวลาใกล้ๆ5ทุ่มแบบนี้ พบกับเราสองคน ผมชาญชัย ประทีปวัฒนวงศ์
ปริมกุญชนิตากุญชร ณ อยุธยานะคะ Follow us for the top story that happen around the world นะคะ ทุกเรื่องราวในทุกแง่มุมโลกเนี่ยนะคะ ก็จะมานำเสนอใน Nation ทันโลกในวันนี้นะคะ เมื่อสักครู่รายการ Nation Insight นี่นะคะ เขาก็เจาะลึกนะคะ เรื่องของนายกรัฐมนตรีประเทศไทย
ครับ
ว่าอยู่ยาวนานมา 8 ปีเนี่ยครบวาระหรือยัง แต่ดูเหมือนว่าถ้าหากว่าเป็นนายกของอังกฤษเนี่ยอาจจะอยู่ไม่นานขนาดนั้นนะ
ครับเพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ยนายกอังกฤษเนี่ยอยู่กันไม่ครบวาระ
ค่ะ ใช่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 แล้วค่ะ
หลายคนแล้วนะครับคือพอมันมีกระแสที่ไม่พอใจของประชาชนเนี่ยเขาก็ถูกกดดันก็อยู่ต่อลำบากเหมือนกัน
เดี๋ยวเรามาติดตามเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าเรามีคืบหน้าเรื่องของการจัดตั้งครม.ของลิซ ทรัสส์ในเบรกที่ 2 ด้วยนะคะ
ครับแต่ก่อนอื่นนะครับเราไปดูวิกฤตพลังงานที่เกิดขึ้นในยุโรปกันก่อนซึ่งกำลังเป็นปัญหาใหญ่นะครับแล้วก็ถ้าหากไม่ได้รับการแก้ไขในเร็วๆนี้อาจจะรุนแรงถึงขนาดที่ทำให้บ้านเรือนของประชาชนต้องไฟดับแล้วก็ธุรกิจร้านค้าหรือว่าโรงงานนะครับก็จะต้องปิดทำการซึ่งก็จะนำไปสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับ
ค่ะ
สาเหตุก็มาจากการที่รัสเซียเขาระงับการส่งออกก๊าซธรรมชาติราคาถูกไปให้ยุโรปก็เลยทำให้ต้นทุนในการทำธุรกิจในยุโรปเนี่ยพุ่งสูงขึ้นมากจากราคาพลังงานที่มันแพงขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ค่าครองชีพของประชาชนเนี่ยเพิ่มขึ้นตามมาด้วยเพราะว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่าไฟค่าน้ำมันมันแพงกว่าเดิม ครับแล้วค่าไฟในยุโรปที่เราบอกกันว่าแพงเนี่ยมันแพงขึ้นขนาดไหน
นะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะไม่เห็นภาพวันนี้เรามีการแสดงกราฟนะคะให้คุณผู้ชมได้เห็นกันนะคะเปรียบเทียบค่าไฟให้ดูค่ะประเทศในยุโรปตั้งแต่กรกฎาคมปี 2020 เปรียบเทียบจนถึงกรกฎาคมปี 2022 นี้นะคะไปดูกันนะคะกราฟแรกเลยนะคะที่ประเทศอิตาลีสีเหลืองเนี่ยจะเป็นราคาค่าไฟโดยรวมทั้งประเทศนะคะของปี 2020 ส่วนกราฟแท่งสีแดงนี้นะคะจะเป็นค่าไฟโดยรวมกรกฎาคมปี 2022 คุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่ากราฟเนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างกันมากในปี 2020 อิตาลีอยู่ที่เท่าไหร่โดยรวมแล้ว 38 ยูโรค่ะส่วนปี 2022 พุ่งสูงขึ้นมาเป็น 442 ยูโรขยับไปที่กรีซนะคะปี 2020 41 ยูโร แล้วปี 2022 ค่ะเพิ่มสูงขึ้นเป็น 338 ยูโร ขยับมาอีกนิดนึงนะคะที่ฮังการี 37 ยูโร ปี 2022 เพิ่มสูงขึ้นเป็น 371 ยูโรนะคะส่วนเยอรมนีค่ะ 30 ยูโรในปี 2020 แล้วก็ 315 ยูโรนะคะในปี 2022 ก็คือปีนี้ฝรั่งเศสนี่แตกต่างมากนะคะคุณผู้ชม 33 ยูโรในปี 2020 ส่วนปี 2022 พุ่งสูงเป็น 400 ยูโร ขณะที่สวีเดนค่ะในปี 2020 นะคะ 11 ยูโร ส่วนปี 2022 คือปีนี้อยู่ที่ 74 ยูโร โดยภาพรวมคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าราคาค่าไฟนะคะซึ่งเป็นต้นทุนของทุกๆอย่างเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นถึง 10 เท่ากันเลยทีเดียว แต่ลองดูกราฟดีๆนะคะที่ประเทศสวีเดนแม้ว่าจะมีกราฟใน 2 ปีที่แตกต่างกัน แต่ก็ดูเหมือนว่าจะเพิ่มสูงขึ้นไม่เท่ากับประเทศอื่นๆนะคะเพราะว่าสวีเดนเองเนี่ยเขาก็เหมือนกับว่ามีแหล่งพลังงานของเขาด้วยใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับแล้วก็ กราฟเนี่ยจริงๆแล้วค่าไฟนะครับในยุโรปเนี่ยแต่ละปีก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นแต่เพิ่มขึ้นอย่างช้าๆก็จะมีปีนี้นะครับที่ตั้งแต่เกิดสงครามในยูเครน
ค่ะ ใช่
แล้วพอเดือนพฤษภาคมเนี่ยที่มีมาตรการคว่ำบาตรแล้วรัสเซียเขาก็ยุตินะครับการส่งออกก๊าซธรรมชาติมาให้ทางยุโรปเนี่ยคือตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นมากราฟเนี่ยมันพุ่งสูงแบบ
ค่ะ
skyrocket
โอ้โหก็คือเหมือนจรวดเลย
เหมือนจร วดพุ่งขึ้นสู่อวกาศแบบนั้นเลยครับแล้วก็ตอนนี้ก๊าซธรรมชาติเนี่ยที่ส่งจากรัสเซียนะครับมายังยุโรปเหลือแค่ 11% จากที่เมื่อก่อนเคยส่งแล้วก็มีความเป็นไปได้นะครับว่าภายในสิ้นปีนี้รัสเซียอาจจะระงับการส่งออกก๊าซธรรมชาติมายังยุโรปเนี่ยแบบ
ค่ะ
100% เลยครับ
ก็คือว่าเป็นผลพวงจากสงครามรัสเซียยูเครนนั่นเองนะคะที่ทำให้ราคาก๊าซราคาพลังงานเนี่ยจริงๆไม่ได้พุ่งสูงแค่ในยุโรปนะทั้งโลกเนี่ยนะคะก็ได้รับผลกระทบทั้งหมดแต่ทีนี้มีความน่าสนใจเหมือนกันนะว่ากำลังจะถึงใกล้ฤดูหนาวแล้วยุโรปเราก็รู้กันอยู่แล้วนะคะว่าบ้านเมืองเขาเนี่ยหนาวมีหิมะแบบนี้เนี่ยนโยบายต่างประเทศหรือว่านโยบายของแต่ละประเทศในยุโรปเนี่ยค่ะเขาจะรับมือยังไงบ้างอะ
ครับ คือตอนนี้นะครับทุกๆประเทศในยุโรปเนี่ยเขาก็ต้องพยายามหาแหล่งพลังงานทดแทน
ค่ะ
มาแทนที่ก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียที่มันหายไปนะครับโดยหลักๆแล้วก็จะเป็นก๊าซธรรมชาติแบบเหลว LNG ที่สั่งมาจากสหรัฐนะครับแล้วก็สามารถส่งมาทางเรือได้แต่ปัญหาก็คือก๊าซ LNG เนี่ยมันมีราคาที่แพงกว่าก๊าซจากรัสเซียมาก
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือการนำเข้าก๊าซธรรมชาติจากนอร์เวย์แล้วก็อาเซอร์ไบจันก็พอเข้ามาทดแทนได้บ้างนอกจากนี้นะครับประเทศอย่างเยอรมันเขาก็หันกลับไปใช้พลังงานถ่านหินซึ่งก็อาจจะไม่ค่อยดีกับสิ่งแวดล้อมเท่าไหร่แต่มันก็ไม่มีทางเลือกนะครับในเวลาแบบนี้แล้วก็มีบางประเทศบอกว่าจะหันกลับไปใช้กระแสไฟฟ้าที่ผลิตจากพลังงานนิวเคลียร์ซึ่งตรงนี้นะครับก็คาดว่าจะพอทดแทนก๊าซธรรมชาติที่หายไปจากรัสเซียเนี่ยได้อยู่เหมือนกัน
ค่ะ
นอกจากนี้นะครับสมาชิก
ค่ะ
27 ประเทศของสหภาพยุโรปก็ตกลงร่วมกันนะครับว่าจะประหยัดการใช้ก๊าซธรรมชาติลงมา 15% ภายในเดือนมีนาคมปีหน้าซึ่งก็น่าจะเพียงพอต่อปริมาณก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียที่มันหายไป ด้านรัสเซียนะครับเขาจะใช้ก๊าซธรรมชาติเนี่ยเป็นเครื่องมือต่อรองกับชาติยุโรปให้ยุติการคว่ำบาตรรัสเซียซึ่งเรื่องนี้นะครับดมิทรี
ค่ะ
เพสคอฟโฆษกของรัฐบาลรัสเซียเนี่ยเขาก็ให้สัมภาษณ์นะครับเมื่อ2วันที่ผ่านมาว่าหากชาติตะวันตกยุติการคว่ำบาตรรัสเซียเมื่อไหร่ทางรัสเซียก็พร้อมที่จะส่งก๊าซธรรมชาติกลับมาให้ทางยุโรปเหมือนเดิมครับ
ค่ะ ก็คือว่าดิ้นรนทุกวิถีทางนะคะเพราะว่าเรื่องของค่าไฟหรือว่าก๊าซธรรมชาติพลังงานเนี่ยเป็นต้นสายต้นน้ำของทุกๆสิ่งจริงๆแล้วก็มีผลต่อค่าครองชีพมีผลต่อการดำรงชีวิตของประชาชนนะคะก็รอดูรอติดตามก็แล้วกันนะคะจากยุโรปค่ะขยับมาที่อาเซียนบ้างนะคะอินโดนีเซียณตอนนี้ก็เกิดปัญหาเช่นเดียวกันคุณผู้ชมค่ะเกี่ยวกับเรื่องราคาน้ำมันที่พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องจนทำให้เกิดการประท้วงกันนะคะแกนนำก็มีทั้งนักศึกษาแล้วก็สหภาพแรงงานค่ะนี่คือภาพนะคะการประท้วงในวัน2วันที่เกิดขึ้นมาเนี่ยแหละที่เขาประท้วงเรื่องของราคาน้ำมันเนี่ยนะคะพุ่งสูงขึ้นอย่างไม่หยุดเลยนะคะแกนนำสหพันธ์สหภาพแรงงานอินโดนีเซียก็มีการแถลงเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันนะคะแล้วก็มากันเป็น
ครับ
5,000 คนรวมตัวกันทั้งประเทศคุณผู้ชมขาตั้งแต่จาการ์ตาที่สุราบายาอาเจเขาไม่พอใจที่รัฐบาลเนี่ยปรับขึ้นราคาน้ำมันจากตอนแรกรัฐบาลเนี่ยเขาอุดหนุนอยู่นะ
ครับ
แล้วก็เรียกร้องเหมือนกันเพราะว่าคนที่ทำงานส่วนใหญ่เนี่ยนะคะประชากรส่วนใหญ่เขาก็ประกอบอาชีพทั้งเกษตรกรชาวประมงแล้วก็มีคนยากจนมากๆที่เขาได้รับความเดือดร้อน
ครับ
ด้านตำรวจเขาบอกอย่างนี้บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีความพยายามที่จะอธิบายให้กับประชาชนฟังเกี่ยวกับความจำเป็นในการที่ต้องขึ้นราคาเชื้อเพลิงหรือว่าราคาน้ำมันขณะที่โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติของอินโดนีเซียใช้กำลังตำรวจนะคะในการที่จะควบคุมสถานการณ์เกือบหมื่นนาย 7,000 กว่านายทั้งในแล้วก็รอบกรุงจาการ์ตาเพื่อรับมือในการชุมนุมแต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีรายงานนะคะว่ามีความรุนแรงปะทะระหว่างกลุ่มผู้ประท้วงกับกลุ่มตำรวจนะคะ
ส่วนประธานาธิบดีโจโกวิโดโดของอินโดนีเซียนะครับก็ประกาศเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาว่าจะขึ้นราคาน้ำมันเชื้อเพลิงอีก 30% เพราะว่าไม่มีทางเลือกอื่นแล้วนะครับเป็นการขึ้นราคาครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2014 ไม่กี่เดือนนะครับหลังจากที่เขาเข้ารับตำแหน่งสมัยแรกซึ่งในตอนนั้นนะครับที่เขาขึ้นราคาน้ำมันก็มีประชาชนนะครับออกมาประท้วงทั่วประเทศแบบนี้ครับหลายวันอยู่เหมือนกัน
ค่ะ เนี่ยนะคะเรื่องของค่าครองชีพนะคะเรื่องอะไรที่กระทบต่อปากท้องอ่ะก็จะเป็นประเด็นอ่อนไหวทางการเมืองเหมือนกันนะคะก็ต้องรอติดตามค่ะว่าจะสามารถพยุงราคา น้ำมันเนี่ยได้อีกนานแค่ไหนแต่ดูเหมือนว่าณตอนนี้ก็ผลักภาระไปให้ประชาชนแล้วนะคะก็ไม่ใช่แค่อินโดนีเซียนะ
ครับ
ประเทศไทยของเราราคาก็ขึ้นขึ้นลงลงเมื่อเช้าเนี่ยนะคะก็ราคาน้ำมันก็ขึ้นอีกละ
ครับ
เนาะ
เดี๋ยวเราไปติดตามความคืบหน้านะครับจากพายุไต้ฝุ่นหินหนามหน่อที่พัดเกาหลีใต้เมื่อวานนี้ซึ่งล่าสุดนะครับก็ทางการเกาหลีใต้พบผู้เสียชีวิต10คนนะครับโดยในเมืองเมืองหนึ่งนะครับชื่อเมือง
ค่ะ
โพฮังทางภาคตะวันออกเฉียงใต้นะครับพบผู้เสียชีวิตนะครับ7คนที่ติดอยู่ภายในที่จอดรถชั้นใต้ดินของอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งนะครับซึ่งตามรายงานนะครับบอกว่ามี9คนนะครับพยายามที่จะเข้าไปย้ายรถยนต์ของตัวเองออกมาจากที่จอดรถ
โอ้โห
เพราะว่าเขาก็กลัวว่ารถยนต์เขาจะถูกน้ำท่วม
ค่ะแต่สุดท้ายไม่สามารถทนกระแสน้ำได้ไหวเนาะเพราะว่าน้ำเนี่ยพอเขามาเนี่ยเขามาทุกทิศทุกทาง
ครับ ใช่ครับคือระดับน้ำเนี่ยอยู่ๆมันก็พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วก็เลยทำให้7คนเสียชีวิตแล้วก็รอดชีวิต2คนครับโดยคนที่รอดชีวิต2คนเขาก็บอกนะครับว่ารอดชีวิตมาได้ด้วยการเกาะท่อที่อยู่บนเพดาน
ค่ะ โอ้โห
แล้วก็ต้องเกาะอยู่อย่างนั้นนานถึง12ชั่วโมง
คือเราพยายามจินตนาการภาพดูนะคะคุณผู้ชมการเกาะท่อที่อยู่บนเพดานเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยากลำบาก
ครับ
น้ำเนี่ยก็น่าจะมาอย่างรวดเร็วนะคะนี่ก็เป็นอุทาหรณ์เหมือนกันนะคะว่าถ้าหากว่าเกิดน้ำท่วมฉับพลันขึ้นมาเนี่ยทรัพย์สินอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะต้องเอาไว้ก่อนนะเอาชีวิตรอด
ครับ
ขึ้นสู่ที่สูงให้เร็วที่สุดนะคะทีนี้มีรายงานเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมค่ะว่านอกจากนะคะที่เสียชีวิตจากการไปเอารถนะคะใต้ดินเนี่ยมีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีก3คนแต่ว่าทีนี้เนี่ยเขาเสียชีวิตจากการที่ถูกดินถล่มมาทับบ้านแล้วก็มีคนเสียชีวิตจากการถูกกระแสน้ำพัด ส่วนบ้านเรือนพี่น้องประชาชนนะคะ 12,000 หลังเนี่ยถูกทำลายแล้วอีกกว่า 90,000 หลังไม่มีไฟฟ้าใช้ประเทศไทยของเราช่วงนี้ก็ประสบปัญหาเรื่องของฝนตกเช่นเดียวกันโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานคร เมื่อเช้านี้นะคะฝนตกมากแล้วก็รถติดมาก
ครับ
ท่านชัชชาติสิทธิพันธ์นะผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนกันว่า มีความน่ากังวลในการ ฝนตกแล้วก็น้ำท่วมขังแล้วก็บอกว่า น้ำท่วมแล้วก็ฝนตกในรอบนี้เนี่ยที่กระทบต่อกรุงเทพมหานครเนี่ยหนักที่สุดในรอบ 130-140 ปีเลยทีเดียว
ครับแล้วก็มีพื้นที่หลายจุดที่มีน้ำท่วมขังซึ่งอาจจะไม่ได้ท่วมหนักเหมือนที่เราเห็นในเกาหลีใต้นะครับแต่ว่าใครที่บ้านน้ำท่วมเนี่ยก็ต้องระวังเรื่องของไฟช็อตด้วย
ค่ะ ใช่ ใช
นะครับบาง่ทีมันมีกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านน้ำที่เราไม่รู้มาก่อนครับ
นะคะส่วนช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้านะคะไปดูการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีของ ลิซ ทรัสส์ นะคะก็มีรัฐมนตรีผิวดำแล้วก็ผิวสีหลายคนเลยล่ะค่ะ
ในโลกที่ไม่เคยหยุดหมุน ไม่มีใครอยากถูกทิ้งไว้ข้างหลัง
เราจะพาคุณเดินไปข้างหน้า ให้ทันทุกเรื่องราวจากทั่วโลก
ชาญชัย ประทีปวัฒนวงศ์
คุณชนิตากุญชร ณ อยุธยา
พบกับเราสองคนในรายการ
เนชั่นทันโลก
Nation ทันโลก Nation ทันโลก ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 22:50 น.ทาง Nation TV ช่อง 22
มาดูความคืบหน้าการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีของรัฐบาลลิซ ทรัสส์นะคะเมืองผู้ดีอังกฤษนั่นเองนะคะแล้วก็พบว่ามีความหลากหลายทางเชื้อชาตินะคะรัฐมนตรีผิวดำก็มีรัฐมนตรีผิวสีก็มีนะคะเดี๋ยวไปดูคนแรกกันเลยนะคะคุณผู้ชมแต่งตั้งนะคะคนแรกท่านแรกควาซี่ควาเต็งนี่ก็เป็นผิวดำคนแรกนะคะ
คนนี้นะครับ
นี่นะคะท่านนี้เนี่ยแหละค่ะก็เป็นรัฐมนตรีธุรกิจผิวดำคนแรกของอังกฤษก็มีเชื้อชาติเชื้อสายกาน่านะก็อพยพมาตั้งแต่ปี 1960 อีกคนนึงนะคะเจมส์ คิฟเวอรีเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศผิวสีคนแรกเช่นเดียวกันนี่นะคะคนนี้เป็นชาวเซียร่าเรโอนนะคะอันนี้คุณแม่นะเป็นชาวเซียร่าเรโอนแล้วก็พ่อเนี่ยเป็นคนผิวขาวคือในอดีตเขาเคยเล่าด้วยนะว่าเขาเคยถูกบูลลี่ว่าเขาเป็นลูกผสมด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็จริงๆแม้ว่าทางพรรคอนุรักษ์นิยมเนี่ยจะมีการตั้งนายกรัฐมนตรีที่เคยเป็นคนยิวก็มีหรือแม้กระทั่งรัฐมนตรีที่มีคนผิวสีหรือว่ามีคนหลากหลายเชื้อชาติก็ดีเนี่ยแต่ก็จำเป็นที่จะต้องทำมากกว่านี้อีกในการดึงดูดคนผิวสีหรือว่าคนผิวดำในการมีสิทธิ์เลือกตั้งมากขึ้นส่วนอีกคนนึงนะคะซูเอล่าเบรเวอร์แมนค่ะนี่พ่อแม่เขาเป็นคนเคนยา
ครับ
และก็มอริเชียสที่เป็นผู้หญิงนะคะก็อพยพมาตั้งแต่ 6 ทศวรรษที่แล้ว ได้สืบทอดต่อจากบริตี้พาเทลในฐานะชนกลุ่มน้อยนะคะคนที่2ที่ได้รับดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีมหาดไทยก็ต้องรับผิดชอบทั้งตำรวจแล้วก็การตรวจคนเข้าเมืองอันนี้คือบริตี้พาเทลนะคะแล้วก็ซูเอล่าเบรเวอร์แมนนะคะนี่เป็นรัฐมนตรีมหาดไทยนะ
ครับ
เป็นผู้หญิงด้วย
ก็มีความหลากหลายทางเชื้อชาติค่อนข้างมากนะครับสำหรับครม.
ค่ะ
ของลิซ ทรัสส์ซึ่งความหลากหลายตรงนี้นะครับที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็เป็นผลมาจากแรงผลักดันในพรรคอนุรักษ์นิยมในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาที่มีการเสนอชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้งที่หลากหลายเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรหลังจากรัฐบาลอังกฤษในช่วง 20-30 ปีก่อนนะครับส่วนใหญ่สสนะครับก็จะมีแต่คนผิวขาวจนกระทั่งในปี 2545 นะครับก็มีการแต่งตั้งพอโบอาเทงเป็นรัฐมนตรีคลังนะครับที่เป็นชนกลุ่มน้อยคนแรกส่วนริชชี่ซูนักนะครับที่พ่อแม่อพยพมาจากอินเดียแล้วก็เพิ่งจะพ่ายแพ้นะครับในการชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรคอนุรักษ์นิยมนะครับให้แก่ลิซ
อืม ค่ะ
ทรัสเนี่ยก็เป็นผู้ที่รั้งตำแหน่งรัฐมนตรีคลังมาก่อนควาเต็งด้วยครับ
แม้ว่าพรรคอนุรักษ์นิยมเนี่ยนะคะเขาจะมีประวัติดีนะในการที่ให้คนหลากหลายเชื้อชาตินะคะแล้วก็หลากหลายผิวสีเนี่ยมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีเอ่ยหรือว่ามีสสอะไรเอ่ยเนี่ยนะแต่ว่านัก วิจารณ์ค่ะซันเดอร์ คัตวาลาผู้อำนวยการสถาบันคลังสมองไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดหรือว่า British Future เขาก็มองว่ามันอาจจะยังไม่มากพอ
ครับ
เพราะว่าพอไปนับจำนวนหรือว่าดูแล้วเนี่ยสสก็มีแค่1ใน4เท่านั้นที่เป็นคนหลากหลายเชื้อชาติหลากหลายผิวสีส่วนชนกลุ่มน้อยก็มีเพียงแค่ 6% เท่านั้นเองก็คือทุกคนก็ยังบอกว่าแม้ว่าประวัติจะดีมากทางการเมืองในการที่จะแต่งตั้งครม.มีความหลากหลายแต่ก็สามารถทำได้มากกว่านี้นะคะ
ครับแต่ก็ถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวนะครับแล้วก็แนวโน้มไปในทางที่ดีขึ้นที่เราได้เห็นเนี่ยคณะรัฐมนตรีที่มีความหลากหลายทางเชื้อชาติ
นี่ค่ะ ใช่ใช่ใช่ นี่ก็รอให้คณะรัฐมนตรีไทย
ครับ
มีความหลากหลายทางเพศมากกว่านี้ด้วย
ตอนนี้ก็เริ่มมีให้เห็นแล้วแต่ก็อยากเห็นมากกว่านี้อย่างที่คุณปริมบอก
เริ่มมีเห็นแล้ว ถูกต้องค่ะ
โอเคต่อจากเรื่องของความหลากหลายทางเชื้อชาติในแวดวงการเมืองนะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องความหลากหลายทางเชื้อชาติในวงการภาพยนตร์กันบ้าง
ค่ะ
ซึ่งซีรีส์ล่าสุดของ Prime Video นะครับเรื่อง The Lord of the Ring
อื
The Ring of Powers ซึ่งเรื่องนี้นะครับเป็นซีรีส์ที่มีทุนสร้างเนี่ยสูงที่สุดในโลก
ม ค่ะ โอ้
ใช้ทุนสร้างนะครับ495 ล้านดอลลาร์
คือมากกว่า Game of Thrones อีกเหรอ
ครับ
โอ้โห
495 ล้านดอลลาร์เนี่ยคิดเป็นเงินไทยนะครับก็ประมาณ 16,000 ล้านบาทยังไม่รวมงบการตลาดนะครับแล้วก็ ตอนนี้ฉายออกมา2 episode แล้ว
ค่ะ
episode แรกนะครับวันแรกเนี่ยมีคนดูถึง25 ล้านวิวแต่ว่ามันก็มีดราม่าเกิดขึ้นก็คือซีรีส์เรื่องนี้นะครับกำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเกี่ยวกับการคัดเลือกนักแสดงผิวดำหลายคนให้มารับบทซึ่งไม่ตรงกับลักษณะของตัวละครนะครับที่บทประพันธ์ระบุเอาไว้
ค่ะ อ
โดยเรื่อง
ืม
The Lord of the Ring เนี่ย คนประพันธ์นะครับ J.R.R. Tolkien เนี่ยเขาก็ได้จินตนาการสร้างโลก Middle Earth ขึ้นมาตามความเชื่อแล้วก็วัฒนธรรมของชาวยุโรปโบราณ
ค่ะ
ดังนั้นนะครับตัวละครในเรื่องนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เป็นเอลฟ์หรือว่าเป็นฮอบบิทก็เลยถูกจินตนาการให้มีหน้าตาเป็นคนผิวขาวตามแบบคนยุโรปทั้งหมดแต่ว่าซีรีส์เรื่องนี้ของ
อือฮึ
Prime Video เนี่ยเขากลับคัดเลือกนักแสดงผิวดำหลายคนเข้ามาแสดงซึ่งหลายคนก็มองว่าเป็นการไม่แสดงความเคารพต่อบทประพันธ์หรือเปล่าแล้วก็เป็นการยัดเยียดความหลากหลายทางเชื้อชาติเนี่ยที่มันอาจจะดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่
ค่ะ
คนดูบางคนเนี่ยก็อยากจะดูนักแสดงนะครับที่มีบุคลิกมีเชื้อชาติหรือว่ามีอายุ
character
ที่ตรงกับตามที่บทประพันธ์เนี่ยมันระบุเอาไว้ซึ่งตรงนี้นะครับมันก็เป็นเรื่องของกระแสนิยมด้วย
ที่ตรงกับบทประพันธ์ ใช่นะคะ
อย่างกระแสตอนนี้เนี่ยมันก็มาทางความหลากหลายทางเชื้อชาติก็เลยเป็นวิธีที่ทางผู้สร้างนะครับ The Lord of the Ring เนี่ยเขาตัดสินใจคัดเลือกนักแสดงแบบนี้
ค่ะ แต่ถ้าหากว่าความเห็นส่วนตัวเนี่ยก็รู้สึกว่าการที่บทประพันธ์ประพันธ์มาอย่างไรก็อาจจะสะท้อนแนวคิดของผู้ประพันธ์แล้วก็สะท้อน วิธีคิดอะไรต่างๆของผู้ประพันธ์ณตอนนั้นการที่นำเสนอให้ตรงกับบทประพันธ์เนี่ยก็อาจจะทำให้คนที่เขาเป็นแฟนๆ
ครับ
เขารู้สึกอิ่มเอมมากกว่าก็ได้
ครับช่วงหน้านะครับเดี๋ยวเรามาติดตามความคืบหน้าการสร้างโลก Metaverse ของ Meta ครับเพราะว่า Meta ประกาศว่าจะจัดงานอีเวนต์ใหญ่ในวันที่ 11 ตุลาคมนี้ครับ ในโลกที่ไม่เคยหยุดหมุน ไม่มีใครอยากถูกทิ้งไว้ข้างหลัง
เราจะพาคุณเดินไปข้างหน้า ให้ทันทุกเรื่องราวจากทั่วโลก
ชาญชัย ประทีปวัฒนวงศ์
กุญชนิตา กุญชร ณ อยุธยา
พบกับเราสองคนในรายการ
เนชั่นทันโลก
Nation ทันโลก Nation ทันโลกทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 22:50 น.ทาง Nation TV ช่อง 22 มาติดตามการสร้างโลก Metaverse ของบริษัท Meta กันหน่อยนะครับซึ่งล่าสุดมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กนะครับเขาก็ประกาศว่าบริษัท Meta ของเขาเนี่ยจะจัดอีเวนต์ใหญ่นะครับในวันที่ 11 ตุลาคมนี้ชื่องานนะครับก็คือ Meta Connect
ค่ะ
ภายในงานนี้นะครับจะมีการอัปเดตความคืบหน้านะครับในการสร้างโลก Metaverse นะครับว่าตอนนี้เนี่ย Meta เขาทำไปได้ถึงขั้นไหนแล้วนอกจากนั้นนะครับก็จะมีการเปิดตัวแว่น VR รุ่นใหม่นะครับที่มีชื่อว่า Project Cambria นะครับซึ่งซักเคอร์เบิร์กนะครับเขาก็ได้โพสต์ภาพลง Instagram นะครับเป็นภาพที่เขาสวมแว่น VR สีดำแบบนี้ครับ
นี่ไง แม่อยากรู้นะว่าจริงๆจะหน้าตาเป็นยังไงไม่ยอมบอกหมด
แล้ว ครับแล้วก็มีแคปชั่นสั้นๆนะครับบอกว่าอยากรู้ว่ามันคืออะไรเนี่ย
ค่ะ
See you at Meta Connect
ค่ะ
October 11 ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะติดตามความคืบหน้านะครับโลก Metaverse ที่มาร์ค
ค่ะ
ซักเคอร์เบิร์กเขากำลังสร้างเนี่ยว่าตอนนี้มันไปถึงไหนแล้ว
ก็คือว่า 11 ตุลาคมมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กก็เปิดตัวแว่น VR ใหม่ ส่วนคืนนี้ก็อย่าลืมนะ
ครับ
เรื่องของ iPhone ใช่ไหม
14 หลังเที่ยงคืนเปิดตัวแล้ว
ใช่ดิฉันก็ติดตามเหมือนกันนะคะ ส่วนเรื่องของเทคโนโลยีนะคะที่มาช่วยแบ่งเบาภาระพวกเรามนุษย์ทุกๆคนเนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเช่นเดียวกันอย่างที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยค่ะร้านสะดวกซื้อค่ะคุณดาวคุณผู้ชมค่ะก็ 24 ชั่วโมง พนักงานเนี่ยก็เหนื่อยไง
ครับ
แล้วก็ขาดแคลนหาคนทำงานไม่ได้ ญี่ปุ่นเขาก็เลยใช้หุ่นยนต์นะคะ มาทำงานร้านสะดวกซื้อในการจัดเรียงสินค้าน่าสนใจขนาดไหนติดตามในรายงานพิเศษค่ะ
ในญี่ปุ่นมีร้านสะดวกซื้ออยู่ทั่วประเทศกว่า 40,000 แห่ง ซึ่งกำลังเจอกับปัญหาขาดแคลนพนักงานทำให้พนักงานแต่ละคนต้องทำหน้าที่หลายอย่าง จึงมีการนำเทคโนโลยีอย่างหุ่นยนต์และระบบ AI เข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระของพนักงาน หุ่นยนต์เรียงเครื่องดื่มตัวนี้มีชื่อว่า TX Scara สร้างโดยบริษัท Telesystens ในโตเกียวทำหน้าที่จัดเรียงเครื่องดื่มในตู้เย็นร้าน Family Mart ให้มีเครื่องดื่มแช่เย็นอยู่เสมอ โดยระบบ AI และกล้องที่ติดอยู่บนตัวหุ่นยนต์ จะช่วยให้หุ่นรู้ได้ว่าเครื่องดื่มชนิดไหนที่มีคนซื้อเยอะ และใกล้จะไม่มีสินค้าเหลือในตู้เย็นแล้ว เพื่อที่จะได้หยิบสินค้าใหม่เข้าไปจัดเรียงในตู้เย็นได้อย่างถูกต้อง ร้านสะดวกซื้อในญี่ปุ่นหลายแห่งเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมง และมีพนักงานไม่มากพอ ซึ่งปกติแล้วตู้เย็นใส่เครื่องดื่มจะอยู่ที่ด้านหลังสุดของร้าน ห่างจากจุดคิดเงินมาก ทำให้พนักงานต้องเดินไปมาจากหน้าร้านและหลังร้าน เพื่อเติมเครื่องดื่มเข้าไปในตู้เย็น ซึ่งทำให้พนักงานเหนื่อยเกินความจำเป็น นอกจากนี้ในตู้เย็นก็หนาวเกินไป ที่จะให้พนักงานเข้าไปบ่อยๆ หุ่นยนต์จึงเข้ามาช่วยทำหน้าที่นี้เพื่อลดภาระของพนักงาน โดยปัจจุบันมีหุ่นยนต์แบบนี้ 300 ตัว อยู่ในร้าน Family Mart ที่มีสาขากว่า 16,000 แห่งทั่วญี่ปุ่น
今ですね、もうすでにロボットの方が飲料補充をスタートしてまして、その作業をしなくてもよくなってますので、かなり効率的に、ワークスケジュールの変更が、昔は猫の手も借りたいと言いましたけど、今はロボットの手も借りたいというような話かと思います。
So our goal as a company is to give a hardcore smackdown to the repetitive work done by humans right now. So we want to automate all the job, all the repetitive job, boring job done by humans. So that's the direction we are going. And the best way to do that is to use a robot and machine learning, AI.
หุ่น TX Scara มีราคาที่ไม่แพงเกินไปทำให้ร้านสะดวกซื้อเล็กๆก็สามารถลงทุนซื้อมาใช้งานได้ซึ่งหุ่นยนต์สามารถออกแบบให้ทำงานในร้านค้าหลากหลายรูปแบบโดยที่ไม่ต้องออกแบบร้านใหม่ หากหุ่นยนต์ทำงานผิดพลาดเช่นทำเครื่องดื่มตกพื้นหรือระบบขัดข้องเจ้าหน้าที่ของ Telesistance ก็สามารถแก้ไขผ่านระบบทางไกลจากออฟฟิศ ซึ่งในอนาคตคาดว่าหุ่นยนต์แบบนี้จะเข้ามาทำงานแทนคนเพิ่มขึ้นเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมและแก้ไขปัญหาขาดแคลนแรงงานในญี่ปุ่น
เห็นแบบนี้นะคะเป็นประโยชน์มากเลยค่ะนี่เราตัวเท่าไหร่ก็ไม่รู้เนาะเอาซื้อมาจัดบ้านได้ไหมบ้านรกเหลือเกิน
ก็ไม่ได้ ครับ ในรายงานไม่ได้ระบุราคาไว้แต่ว่าหุ่นยนต์ทำงานบ้านเนี่ยตอนนี้เราก็เห็นมีพวกหุ่นยนต์ดูดฝุ่นอะไรแล้ว
ค่ะ ใช่ robot
นะครับ ครับ
ทำความสะอาด
ครับซึ่งเราก็น่าจะได้เห็นหุ่นยนต์อย่างเงี้ยเข้ามาในชีวิตประจำวันของเรามากขึ้นและนี่ก็คือทั้งหมดของรายการเนชั่นทันโลกในคืนนี้ครับ
ค่ะ ค่ะพบกันนะคะเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ก่อน 5 ทุ่มแบบนี้นะคะวันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานเนชั่นทันโลกลาคุณผู้ชมไปก่อนราตรีสวัสดิ์ค่ะ
ราตรีสวัสดิ์ครับ